สวัสดีครับผมอาจารย์ขุนอาสาพามูนะครับวันนี้ผมมาที่เทวสถานพระศิวะเจ้าที่คูบอนนะครับ เพราะว่าบรรยากาศสวยมากเลยรอบๆนะครับและสงบมาก ตรงนั้นก็มีวิหาร คือแบบ คล้ายๆแบบวิหารแบบมีทั้งจีนแล้วก็มีทั้ง เทพฮินดูอ่ะเยอะมากครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันขออนุญาต โอ้โหสวยมาก พระศิวะองค์ใหญ่ที่อยู่ข้างบนนะครับเราพาไปดูครับ ให้แบบสไตล์แบบเราไปแบบ อินเดียเลยอะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างล่าง ตรงนี้เป็น
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงมหาเทพศิวะเจ้านะครับ พลังงานดีมากครับผมได้สวดขอพรพระองค์ท่านและให้เพื่อนๆทุกท่านอธิษฐานจิตไปด้วยกันนะครับขอพระศิวะประทานพรนะครับสาธุโอมนมัสสิวายะโอมนมัสสิวายะโอมนมัสสิวายะ พระศิวะเจ้านะครับใครที่อยากจะมาแนะนำให้มากราบเลยครับพลังงานดีมากนะครับอยู่ตรง เทวสถานพระศิวะคูบอนนะครับก็ลองเช็คมาดูก่อนได้นะครับแนะนำให้มาครับเพราะ
จุดนี้ก็เป็นจุดที่ ในทางมหาภารตะหรือทาง ศาสนาฮินดูก็คือนารายณ์เกษียรสมุทรนะครับก็เกษียณเรื่องของน้ำอมฤตนะครับแล้วก็เกิดฝ่ายอสูรมาแย่งชิงฝ่ายเทวดาเกิดสงครามกันนะครับตรงนี้ก็เป็นพญาอนันตนาคราชนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเขาไกรลาสถ้าเกิดก็เกษียรสมุทรกันนะครับก็เกิดการต่อสู้ระหว่างเทวะกับอสูรนะครับ ก็มาขอพรได้นะ มาขอพรได้ตรงนี้พระ แรกตรงนี้ก็คือจุดนารายณ์เกษียรสมุทรเห็นไหม น้ำอมฤตมีทั้งฝ่ายอสูรฝ่ายเทวดา นะครับ ก็ได้บรรยากาศดีนะ ก็เรามาไหว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ พญานาคก็มีนะ
โอมศรีรัศมีเทวนมหา โอมศรีรัศมีเทวนมหาโอมศรีรัศมีเทวนมหา
โอมอิทธิพระแม่รัศมีเทวะเมตัญจะมหาราโภทุติยปิแม่รัศมีอิทธิเทวะเมตัญจะมหาราโภตติยปิพระแม่รัศมีอิทธิเทวะเมตัญจะมหาราโภ ตรงนี้ก็เป็นแบบ มีพระแม่ทุรคา พระแม่ทุรคาพระแม่ทุรคาพระแม่กาลีพระแม่อุมาเทวีนะครับตรงนี้เหมาะกันคนที่มีญาณนะมานั่งประจุญาณ ขอพลังงานของพระแม่ทั้งสามพระองค์นะครับเพื่อประสิทธิ์ญาณให้ท่านเนี่ย ประสบความสำเร็จมานั่งสวดมนต์ขอพรแต่พระผู้เป็นเจ้าได้นะตรงนี้สวยมากครับจุดนี้ไป พระฤาษีอิทธินารีสวนครับ อัฐนารีสวนนะครับ แล้วก็โอ้งู ที่ตรงนี้เป็นศิวลึงนะครับตัวโยนีนะครับพระพิฆเนศพระขันกุมารนะครับ โอมนะมะศิวายะโอมนะมะศิวายะโอมนะมะศิวายะ โอมเจมาตากีโอมเจมาตากีโอมเจมาตากีโอมลิมคิมชมัสโอมลิมคิมชมัสโอมลิมคิมชมัส โอมนะมะศิวายะ โอมนะมะศิวายะโอมนะมะศิวายะ สาธุ นี่ก็เป็นงูเป็นบริวารพระศิวะนะ สวยมากครับตรงนี้ก็มาเหมาะมาสวดมนต์ บุคคลใดที่ ลองมาสวดมนต์ตรงหน้าศิวลึงมาขอพรนะครับ ผมว่าก็จะมี อะไรที่เป็นปาฏิหาริย์ของทุกท่านละกันนะครับก็มาละกันเนาะสวยงามครับมีพระศิวะนาคราชนะ พระแม่ธรณีเนี่ยตรงนี้เดินขึ้นไปก็จะเป็น อีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ายังไง สงบมากครับ ก็ตรงนี้ก็คือเทวสถาน พระศิวะเจ้านะครับ ครูบอลนะก็แนะนำให้มาไหว้มากราบดูแล้วกันผมก็ถ่ายทำเป็นเท่านี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องให้เกียรติสถานที่ด้วยก็จะได้เห็นองค์พระศิวะ นะครับพระศิวะทรงโคพระศิวะนั่งตาล่าง แล้วก็โบสถ์ต่างๆที่เป็นของพราหมณ์ฮินดูนะครับก็แนะนำให้มากันสงบมาเชื่อมต่อยานบารมีได้นะครับใครที่มียานท่านก็ลองมากราบมาขอพรดูนะครับวันนี้ผม ตรงนี้มีบทสวดด้วยนะครับเรามาสวดมนต์กันนะ ถวายพระแม่โอมเจมาตากีโอมศรีมหาอุมาเทวะใหญ่นมหาโอมศรีมหาอุมาเทวะใหญ่นมหาโอมศรีอุมาเทวะใหญ่นมหาโอมโลคานะเสสะนปริสุตาพุทธาจามาการะนะปิสตันสวมาสหิตานามิ นะ สาธุนะครับ เทวสถานพระศิวะคูบอนนะครับ สวยงามสงบนะครับ โอมนมสวยโอมนมสวย โอมนมสวยนมหาโอมนมสวยนมหาโอมนมสวยนมหาข้าแต่พระศิวะผู้เป็นเจ้าหลายพระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบพระสุดวัดโอมมนสวยะข้าพเจ้าขอพรที่พระองค์ปฏิบัติไว้ดีแล้วข้าพเจ้าขอพระองค์ท่านโปรดประทานความสำเร็จให้กับเราคนที่ได้เห็นสิ่งนี้สาธุ
ก็ขอทุกคนโชคดีนะครับผมก็พามามูแล้วนะมาลองขอความสงบ มาขอความสงบใจ นะเอาจิตที่ทุกข์ออกไปแล้วก็มาอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลดอัตตาตัวเองแล้วก็อยู่ในธรรมะซึ่ง อาจจะทำให้ท่านหลายคนเนี่ยเบาบางแล้วก็ออกไปมีพลังใจออกไปสู้ กับโลกภายนอกอีกก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สาธุ เทวาประทานพร